สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวของการพูดคุย การแสดงออกสำหรับคนรอบข้าง เราสามารถสังเกตได้ว่าเขาชอบคุยเรื่องอะไร ท่าทีที่เขาแสดงออกมาเวลาที่เขาเผลอ สามารถบ่งบอกความคิด ความเป็นตัวตนของบุคคลผู้นั้นได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบกันเลยค่ะ ชอบบ่นเรื่องเงินเดือนกับผู้อื่น ถ้าในวงสนทนาของคุณกำลังสนทนากันอยู่ แล้วมีคนบ่นว่า ได้เงินเดือนน้อย เงินไม่พอค่าใช้จ่าย ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลย แสดงว่าบุคคลผู้นั้น ไม่ได้รักในงานที่ตัวเองทำ ขาดแรงจูงใจ ที่จะพัฒนาตนเอง ให้มีผลงานที่ดีขึ้น นอกจากนั้น เขายังเป็นคนที่ขาดความมุ่งมั่น ที่จะทำให้ชีวิตของตนเองประสบความสำเร็จได้ ชอบนินทาหัวหน้า คนที่ชอบนำหัวหน้าของตนเองไปเป็นหัวข้อในการสนทนา เช่น มักกล่าวหาว่าหัวหน้าของตนเองไม่เก่งบ้าง มีความสามารถไม่พอบ้าง หรือตำหนิในเรื่องต่างๆ ที่หัวหน้าของตนเองทำผิดพลาด บุคคลเช่นนี้ มักจะไม่ค่อยเชื่อและไว้ใจใครง่ายๆ มักจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดเห็นของตนเองว่าถูกต้องแล้ว เหมาะสมแล้ว ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด บุคคลแบบนี้เขามักจะมีความทะเยอทะยานสูง แต่ขาดความกล้าหาญที่จะแสดงความคิดของตนเองออกมา ชอบรำลึกอดีต ผู้ที่ชอบรำลึกอดีตที่ตนเคยได้รับความสำเร็จอย่างงดงามมาก่อน บุคคลผู้นั้น มักจะคงคิดว่าตนเองยังคงล้มเหลวอยู่เสมอ และยังคงอยากจะสร้างความรุ่งโรจน์ให้กับชีวิตของตนเองอีกครั้ง ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ชีวิตเขาในปัจจุบันอาจจะดีกว่าอดีตที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำ แต่เขายังคงคิดถึงอดีตมากเท่านั้นเอง ชอบวางแผนสำหรับผู้ที่ชอบพูดถึงเรื่องราว การวางแผนโครงการต่างๆอยู่เสมอ แต่ไม่ได้ลงมือทำสักที ลักษณะคนเช่นนี้ มักจะเป็นบุคคลที่ยังรู้สึกไม่พอใจกับชีวิตของตนเองในขณะนั้นๆค่ะ แม้เขาจะมีความทะเยอทะยานอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ก็ขาดความมั่นใจในการปฏิบัติ จึงพยายามพูดถึงการวางแผนต่างๆอยู่เสมอ ชอบไถ่ถาม ผู้ที่ชอบไถ่ถามหรือไต่สวนเรื่องราวของผู้อื่นมากกว่าที่ตนจะเป็นฝ่ายตอบคำถาม เช่น ถามว่าคุณทำงานที่ไหน มีพี่น้องกี่คน มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง แสดงถึงบุคคลผู้นั้น ชอบศึกษาว่าอีกฝ่ายมีข้อดีข้อด้อยอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะได้ตีสนิท และหาวิธีโน้มน้าวอีกฝ่ายได้โดยง่าย ชอบคุยแต่เรื่องของตัวเอง ผู้ที่ชอบดึงหัวข้อในการสนทนาให้วกมาที่เรื่องของตนเองอยู่เสมอ โดยไม่มีผู้ใดเอ่ยขึ้นมาก่อน คนลักษณะเช่นนี้มักจะบ่งบอกถึงเป็นคนที่พยายามทำตัวเองให้เป็นจุดศูนย์กลางของทุกสิ่ง คนประเภทนี้มักมีความเก็บกดในใจ จึงอยากเป็นที่ชื่นชมและสนใจของผู้อื่นบ้าง แท้จริงแล้ว เรื่องราวที่เขาพูดออกมา เขาอาจจะไม่ได้มีความภูมิใจเลยก็ได้ แต่เขาพยายามคิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็น ที่จะทำให้เขาดูดีขึ้นบ้าง ชอบลูบเส้นผมตัวเอง ไม่ว่าชายหรือหญิงก็ตาม ถ้าหากคุณเห็นใครคนหนึ่ง เวลาพูดคุย หรือในยามเผลอตัว ชอบเอามือลูบเส้นผมของตนเองเล่นเสมอ สามารถบ่งบอกได้ทันทีว่า คนผู้นั้นเป็นบุคคลประเภทอ่อนไหวง่าย คิดมาก สะเทือนใจได้ง่าย มักจะมีเรื่องราวให้ต้องคิดอยู่ในใจเสมอ จิตใจบุคคลดังกล่าวนี้มีความอ่อนโยน เป็นมิตร และโรแมนติก แต่ติดจะเป็นคนเจ้าอารมณ์อยู่สักหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย และมักจะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะ ชอบสัมผัสใบหน้า ในขณะที่คุณกำลังพูดคุยกับใครอยู่ก็ตาม หากคนผู้นั้นชอบเอามือไปสัมผัสใบหน้าของตนเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะบริเวณใดก็ตาม แสดงว่าบุคคลผู้นั้นเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง และเขากำลังหวาดหวั่นในความผิดพลาด หรือข้อด้อยอะไรบางอย่างที่ตัวเองปิดบังไว้ กลัวจะถูกเปิดเผยออกมา ชอบเลียริมฝีปาก ผู้ที่กำลังพูดคุยกับเพศตรงข้าม และมักจะเผลอแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปาก เพราะริมฝีปากแห้ง หรือเพราะเหตุใดก็ตาม แสดงว่าคนผู้นั้นกำลังมีความสนอกสนใจเพศตรงข้ามที่ตนเองกำลังสนทนาอยู่ในขณะนั้น ชอบสัมผัสที่ติ่งหู ผู้ที่ชอบยกมือไปสัมผัสติ่งหูของตนเอง หรือดึงติ่งหูเล่นในขณะสนทนา แสดงว่าเขาผู้นั้นกำลังรู้สึกเบื่อและปรารถนาจะให้การสนทนานั้นยุติลงโดยเร็ว เพราะไม่สามารถที่จะทนฟังต่อไปได้อีกแล้ว ชอบเกาศีรษะ ขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูดคุย แต่ถ้าผู้ใดก็ตามที่เผลอยกมือไปเกาศีรษะเบาๆ ก็ย่อมแสดงว่าเขาผู้นั้นเริ่มรู้สึกว่าการสนทนาไม่น่าสนใจนัก และอยากจะให้ผู้อื่นพูดคุยถึงเรื่องราวของตนเองบ้าง คนที่มักเผลอเกาศีรษะในขณะพูดคุยกันนั้น เขามักจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง และชอบเป็นจุดสนใจของผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ ชอบนั่งไขว่ห้าง ผู้ที่ชอบนั่งไขว่ห้างในขณะที่สนทนา แสดงว่าบุคคลผู้นั้นเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่ชอบคำนึงถึงภาพลักษณ์ของตนเอง และปรารถนาที่จะให้ตนเองเป็นที่ยอมรับ เป็นที่สนใจจากเพศตรงข้าม คนที่มักชอบนั่งไขว่ห้างอยู่เสมอ มักจะมีความดื้อรั้น เชื่อถือในความคิดเห็นของตนเองมาก แต่เขาก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วยเช่นกัน คนพูดเร็ว ถ้าคู่สนทนาของคุณเป็นคนที่มีจังหวะในการพูดยามปกติค่อนข้างเร็วนั้น แสดงว่าบุคคลผู้นั้นเป็นคนช่างพูดช่างคุย ช่างเจรจา สามารถโต้เถียงได้อย่างเก่งกาจ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และมักเอาแต่ใจตัวเอง บางครั้งเขาก็ไม่ค่อยยอมใครง่ายๆค่ะ คนพูดช้า คนที่มีจังหวะในการพูดค่อนข้างช้า เป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นัก แต่จริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่ยึดมั่น เชื่อมั่นในความคิดเห็นของตัวเองอยู่เสมอ มักจะดื้อเงียบ มักจะคิดเรียบเรียงคำพูดไว้ในใจก่อนจะพูดเสมอค่ะ ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าการที่บุคคลผู้ใดชอบพูดถึงเรื่องไหน ชอบแสดงออกท่าทีตอนเผลอแบบไหน สามารถบ่งบอกความเป็นเขาได้ ลองสังเกตคนรอบข้างดูสนุกๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ